ดูนะคะและรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะต้องติดเหรียญ2เหรียญถูกไหม
ฮะฮะ
<coughs> เหรียญหนึ่งเหรียญในหลวงอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญอะไรนะพี่จำไม่ได้ละ2เหรียญอะต้องติดคู่เห็นไหมเห็นไหมว่าอุ้งอิงไปไหนก็ติดคู่รัฐมนตรีทุกคนติดคู่หมด
องค์ทีแบบ อืม
แล้วคุณทักษิณติดเหรียญอะไร คุณทักษิณติดเหรียญในหลวงใช่ไหมคะใช่ไหมคะ แล้วไปดูว่าคุณอนุทินติดเหรียญอะไร เหรียญในหลวงรัชกาลที่18เหรียญ
อืม
เหรียญนี้ได้จากใครมาพระราชทานในหลวงพระราชทานหลังจากที่เป็นรัฐมนตรีพิเศษตามเสด็จในหลวงไปภูฏาน state visit ครั้งแรกของพระองค์
อืม
มีรัฐมนตรีคนเดียว เป็นเหรียญ8เหรียญแล้วเหรียญเนี่ยผู้ที่ได้เหรียญเนี่ยที่จะติดได้เนี่ยนะคะจะมีได้ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ผู้ที่จะติดเหรียญนี้ได้เนี่ยคุณ เดี๋ยวนะคะ ฉันก็ไปดูมาชื่อเมื่อวานฉันนั่งดูเอ๊ะ เหรียญเนี่ย คือคนที่ติดเหรียญนี้ได้ก็คือ1ข้าราชบริพารที่ท่านพระราชทานให้2คณะองคมนตรี
อืม
นี่คือเป็นหนึ่งในแบบเสมือนกับว่าเป็นข้าราชบริพารที่ท่านพระราชทานให้และให้ในคราวที่ตามเสด็จไปภูฏาน
เสด็จไปที่ภูฏานอืม
นี่คือเหรียญในหลวงรัชกาลที่18เหรียญ ก็คือพรรคสีน้ำเงินอ่ะ น้ำเงินทั้งพรรคอ่ะ
อืม
พรรคสีน้ำเงินอ่ะแล้วคิดดูแล้วกันว่าเหรียญเนี่ยค้ำคออนุทินไหม คุณอนุทินเมื่อวานนี้ยืนตัวตรงนะแข็งมากเลยนะ
อืม
ยืนแข็งๆนะหน้านิ่งๆ
แล้วมันมีความประหลาดตรงที่ว่าวันก่อนที่เราอ่านข่าวที่พี่ปองยังแซวเลยว่าคุณภูมิธรรมไปเพราะว่าเขาได้รับเชิญมีตำแหน่งเป็นประธานปปสถูกไหม
<laughs> ค่ะ
คุณอนุทินเนี่ยไม่ได้รับเชิญตอนแรกยังไม่ได้รับเชิญนะแต่ปลัดมหาดไทยเนี่ยเขาต้องไปโดยตำแหน่งเพราะเป็นกรรมการไอ ของปปสอยู่แล้ว
เขามีการประชุมของเขาอยู่แล้ว
มีการประชุมอยู่แล้วคือดูห้องก็รู้ห้องมันไม่ใช่เป็นแบบเวทีแบบเมืองทองอ่ะไม่ใช่แบบอิมแพกอะไรเงี้ยมันเป็นห้องประชุม
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะเป็นประชุมเป็นวาระของเขา
อืมอืมอืม
นะคุณที่บอกว่าได้รับเชิญเมื่อเช้า เฮ้ย รัฐมนตรีถูกเชิญที่หลังปลัดกระทรวงเป็นไปได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยนะ
อืมอืม เหรียญของคุณอนุทินไม่เหมือนเหรียญของท่านอื่นๆไม่เหมือน
อืม นะ
เป็นเหรียญที่เหรียญใหญ่กว่า
เออ
ดูเหรียญกัดหน้าอกรู้เลยแล้วดูคุณอนุทินไม่สบายใจนะ คือยืนข้างๆยืนแบบดูแบบยืนแบบไม่สบ
ถูก ดูหน้าตาก็รู้อะเออหน้าบอกยี่ห้อนะเออพูดแบบชาวบ้านเนี่ย
ดูไม่สบายใจดูตัวแข็งๆอ่ะแล้วตอนกอดคอทำตัวแข็งๆอ่ะแล้วก็ยกมือไหว้แข็งๆเพราะรู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันจะเขี่ยเราไง
เออ เออ
แล้วมันจะเอาเรามายืนข้างๆอ่ะ ไม่ได้มันจะล่อ
แล้วสิ่งที่ทักษิณพูดหลายๆเรื่องเนี่ยอนุทินก็คงไม่ได้เห็นด้วยไม่ยินดีปรีดาที่จะได้ฟังด้วย
ค่ะ ยืนดูตัวตรงเลยนะ คอตั้งตัวตรงหน้าตึงเลยนะคะก็เพิ่งได้รับเชิญตอนเช้าอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
เออ ลากกูไปด้วยอ่ะ
เอออีหลักอีเหลือกันอยู่เนี่ยนะเออ
แล้วเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอ่ะตั้งหลายปีอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม เป็นหมอหนูอ่ะตั้งหลายปีอ่ะ
อ่า
เพราะนั้นก็อีหลักอีเหลือแล้วนอกนั้นก็คือพวกคุณทักษิณหมดเลยไง
เออ
มีคุณอนุทินเป็นภูมิใจไทยคนเดียวอ่ะพรรคสีน้ำเงินอยู่คนเดียวอ่ะทักษิณก็แดงใช่ไหมแล้วทักษิณเนี่ยก็คือผู้ตั้งกองกำลังปีศาจส้มขึ้นมานะเนี่ยกอดคอนี่แกยังแบบยิ้มแบบฝืนๆนะ
อ่า
ฝืนๆแล้วก็เลิกยิ้ม <laughs> สังเกตคือเราดูแบบดูจาก
เออ
สัญลักษณ์อะ body language อะบอกได้เลยว่าอึดอัด
ใช่ใช่ อึดอัดอึดอัด
กูอึดอัดที่จะยืนอยู่ตรงนี้
ไม่เหมือนภูมิธรรมนี่เขาจะคุ้นเคยกับการยืนอยู่ข้างๆทักษิณยิ้มแหมวันนี้
ยิ้มมา คือแก
มีความสุขเหลือเกินเห็นเจ้านายมานะทั้งที่
เกิดชาติหน้าขอเกิดมากับคู่คุณทักษิณอีกรอบก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีความสุขมากเลยเจ้านายมาสมศักดิ์ก็มีความสุขมากเลยกูได้จะได้ช่วยเจ้านาย
เออนะ
กูวีโต้แน่มึงไม่ต้องห่วง กูวีโต้แน่นอน แพทย์ก็บอกว่ากูก็ตีกลับแน่นอน เรามีกัน48คนแล้วเว้ย